คะ King of Pentacles นะคะเขาก็เป็นคนอายุ35 up นะคะ ก็เป็นเจ้าของกิจการเป็น CEO หรือผู้บริหารก็ได้นะคะ Four of Pentacles นะคะเขาก็หึงหวงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นราชาเหรียญนะคะเขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีอีโก้แล้วก็มีฐานะทางการเงินมั่นคงนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นเจ้าของกิจการ CEO ผู้บริหารนะคะอายุ 30 กว่าทีนี้เนี่ยเขาก็ในเรื่องของความรักนะคะ เขาจะเป็นคนที่ใช้เวลานานมากนะคะ ในการตัดสินใจที่จะตกล่องปล่องชิ้นกับใครนะคะ หรือตัดสินใจที่จะเลือกใครเขาจะใช้สมองมากกว่าอารมณ์นะคะ จะไม่ได้เหมือน King of Cup พวกไพ่ถ้วยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะไพ่เหรียญจะหนักแน่นนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานมากบางทีนะคะ บางคนเขาอาจจะ รู้สึกรัก แต่เขาก็ไม่ได้เลือกเป็นภรรยานะคะไพ่ใบนี้นะคะเขาก็จะเลือกคนที่สมองว่าคนนี้อยู่ด้วยแล้ว เป็นไปได้ไหมมีหนทางเป็นไปได้ไหมแล้วก็เกิดประโยชน์ไหมคนไหนเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้เขาจะรู้สึกชอบหรือรักเขาก็จะตัดออกเลยนะคะ ทีนี้ตัวไพ่10เหรียญนะคะ ก็มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวอยู่นะคะสำหรับตัวเขาแล้วเขาก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครนะคะ ก็เป็นไพ่ The Fool รักอิสระอยู่นะคะ ก็10ดาบมาอีกแล้วนะคะ ก็เจ็บหนักคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ Six of Cups ด้วยนะคะ จะมีการวนกลับมาของคนรักเก่านะคะ ทีนี้ตัว4เหรียญมาลบ10เหรียญนะคะ ก็จะได้6เหรียญซึ่งมันก็ตรงนี้เราก็มีไพ่6เหรียญอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มันเป็นไปได้ที่ว่า ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะไพ่ Six of Pentacles นะคะเขาก็ยังมอบความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีความหึงหวงอยู่นะคะไพ่สี่เหรียญนะคะ เพราะว่าเขากอดเหรียญหนึ่งไว้อยู่นะคะไพ่เด็กถ้วยนะคะ ก็เขาก็ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ ก็ยังจะติดต่อคุณเข้ามาอยู่นะคะบางทีก็เป็นเด็กบางทีก็เป็นผู้ใหญ่นะคะคือนิสัยอาจจะเด็กนะคะ แต่ว่ามีอีโก้แบบผู้ใหญ่แล้วก็มีความมั่นคงทางการงานพอสมควรนะคะไพ่แปดไม้นะคะแปดไม้เนี่ยจะเป็นการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นะคะไพ่สี่ไม้นะคะผมออกมาเป็นความมั่นคงนะคะ ทางครอบครัวคิดไปถึงลงหลักปักฐานแต่งงานนะคะ ทีนี้4ลบ8ก็จะได้สี่ไม้ก็ความหมายเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าตรงนี้เรามีแค่8ไม้กับ4ไม้นะคะทีนี้เนี่ย จากการที่ว่าจะมีการวนกลับมาของคนรักเก่านะคะเขาอาจจะคิดถึงหรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกับคุณอยู่นะคะ ก็เขาก็จะติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่ามีไพ่แปดไม้อยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังมีคนอยู่ในใจนะคะ ยังถือเหรียญหนึ่งไว้นะคะ ก็ปลายทางเขาก็นึกถึงการไปเป็นครอบครัวกันนะคะ ครอบครัวก็ได้ทั้ง10เหรียญแล้วก็4ไม้นะคะแต่4ไม้เนี่ยจะเป็นการสร้างรากฐานสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ความหมายของไพ่นะคะจะเป็นลักษณะมีพ่อแม่ลูกวิ่งเล่นกันรอบบ้าน